สบายดีทุกคน มาพ้อกับช่องชนบทลาวใต้เຊັ່นเก่าเຊັ່นเคยเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเลาะທົ່ງນາประเทศไทยเด้อพี่น้อง ป๊าด ฮวงข้าวเนาะ ฮวงใหญ่พะโล้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเด้อทุกคน อยู่ประเทศลาวก็บ่ทันเห็นเนาะ บ่ทันมี อู้ รู้สึกตื่นเต้นหลายเนาะ บ่เคยเห็นเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวเฮาเบิ่งข้าว ป๊าด ฮวงข้าวงามอีหลี สิพาทุกคนไปเบิ่ง ป๊าด นี่เพิ่นขนข้าวมาเนาะ เพิ่นเกี่ยวแล้ว ถ้าอยู่ประเทศลาวนี่ก็ใช้รถไถนาเนาะ บ่ได้ใช้รถแนวนี้เนาะ คันแทนาประเทศลาวนี่น้อยๆ เนาะ บ่ใหญ่แนวนี้เด้ทุกคน เฮาก็สิไปเห็นนั่น ยายเพิ่นกำลังกวาดอันหญ้าให้งัวอยู่เนาะ ไว้ใส่อันโตเฟืองนะทุกคน ที่เขาเกี่ยวแล้ว ที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนค่อยย่างไปนะ ว้าว มีของแท้เนาะ นั่งตั้งอยู่นี่เนาะ แนวแซ่บว่าซั่นเนาะ เป๊กจักเป๊ก ค่อยไปขนเนาะ อันนี้ เพิ่นก็กวาดกวาดกวาดมา เพิ่นก็สิขนใส่ล้อเพิ่นเนาะ แล้วก็เอาไว้ไปให้งัวทุกคน ป๊าด มาเลาะแบบ เกี่ยวแป๊บเดียวก็แล้วเนาะ ถ้าอยู่ลาวนี่ก็สิแบบมีเครื่องตัดเนาะ แล้วก็หุบ บาดนี้ตากแล้วก็หุบ แล้วก็ไปสีเนาะ แต่อยู่นี่บ่ต้องเลยทุกคน เกี่ยวออกแล้วก็แบกเป็นสอบไปเลยเนาะ โอ้ยเนาะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะ บ่เคยเห็นเนาะ มาประเทศไทย และมาเลาะ มีโอกาสได้มาเลาะທົ່ງນາเนาะ เห็นเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว ก็เลยสิไปขอถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าก็ว่าบ่เป็นหยัง มาถ่ายโลด เพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาทุกคนไป ป๊าด ฮวงข้าวเนาะ ป๊าด มีแต่งามๆ เนาะ แต่ได้ข้าวหลายเด้ปีนี้เนาะ อันเพิ่น โอ้ย อันซุมออกก็ออก ซุมบ่ได้เกี่ยวก็ได้เกี่ยวเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะທົ່ງไร่ທົ່งนา บรรยากาศທົ່งไร่ທົ່งนาอยู่ประเทศไทยเด้อ อยู่อุบลราชธานีเนาะ ได้มีโอกาสมาเลาะตามທົ່ງไร่ທົ່งนาก็เลยสิถ่ายบรรยากาศไปฝาก FC หรือไปฝากทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป เป็นกำลังใจให้ช่องชนบทลาวใต้อันเด้เนาะ ขอกราบขอบคุณหลายๆ เด้อ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้คือเก่านั่นเนาะ เดี๋ยวทุกคนมาฮอดแล้ว ป๊าด เพิ่นเกี่ยวติล่ะ ก็ได้มีดใส่กระสอบไปเลยเนาะ บ่ต้องยาก คือประเทศลาวเนาะ หุบหน้าหุบหลังเนาะ บ่ต้องย้านฝนย้านฟ้าเนาะทุกคน เอาไปตากเอาง่ายๆ เนาะ ประเทศลาว ห้วย ได้หุบหน้าหุบหลังเลยเจ้า บ่ได้ง่ายแนวนี้เด้ นี่ เอ้า ກໍມາເລື້ອຍ. ນີ້ມີຄວາຍຈິໂລ ເອົ້າ ນ້ອງໝານ້ອຍ ເອົ້າ ນ້ອງ ເອົ້າ ເພິ່ນມານັ່ງຫຍັງນີ້ ສັ່ນໜ້າງອກໆຢູ່เนาะว่าซั่น ไปเบิ่งเด้อทุกคน พู้น พู้น ไป ไปพู้น ขออนุญาตเพิ่นแล้วละ เพิ่นว่าถ่ายโลด บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า สาวละ ชนบทลาวใต้ก็เลยฟ้าวเລີຍเนาะ มาถ่ายฝาก นี่ นี่ ป๊าด ทันสมัยอีหลีเนาะ อยู่ลาวยังตัดอยู่เกิดๆ อยู่เนาะ บ่ได้มีรถไถแนวนี้ บ่ได้มีรถเกี่ยวแนวนี้เด้ทุกคน นี่ โอ้ จวดดຽວเนาะ นี่ จวดດຽວ ເກັບເຂົ້າກະສອບ ໂອ້ ກະສອບກໍໂຕ່ງໄວ້ຢ່າງດີເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ຄົນຈັບຄົນຫຍັງເດີ ງ່າຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນີ້ຊຸມແບບເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້ານຳກັນເນາະ ກໍຢູ່ຂ້າງໆກັນເດີທຸກຄົນ. ປາດເນາະ ມາ ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ງ່າຍອີ່ຫຼີເນາະ. ແລ້ວກໍໄປຕໍ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍແລ່ນ ແລ່ນ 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 ແລ່ນໄປ. ໂອ້ຍ ເກັບເຟືອງ ເຟືອງກໍຕົກ ຕົກ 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 ຕົກລົງເນາະ. ເຂົ້າກໍຕົກລົງກະສອບ. ປາດ ໂຄດທັນສະໄໝເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງຕໍ່ເນາະ. ຊິພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນກຳລັງກ່ຽວເຂົ້າ. ປາດ ເຂົ້າກະ ໄຮ່ສຸກກະສຸກເນາະ ໄຮ່ບໍ່ສຸກກຳລັງພໍເໝົາກະມີ. ໂອ້ ບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເດີທຸກຄົນເນາະ. ເກັບບັນຍາກາດດີໆມາຝາກທຸກຄົນເນາະ. ຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງຊົນນະບົດລາວໃຕ້ຄືເກົ່າເດີ. ຖ້າພາກຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຄືເກົ່ານັ້ນລະເນາະ. ຖ້າຖ່າຍຄລິບບໍ່ຊັດບໍ່ຫຍັງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຄືເກົ່າເນາະ. ມືສະໝັກຫຼິ້ນ ພອນສະຫວັນບໍ່ໃຫ້ແຕ່ໃຈຮັກເດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ລົດເພິ່ນກໍຊິກັບເຂົ້າມາແລ້ວ ເພິ່ນກໍກັບມາລອບໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ທີ່ຊົນນະບົດລາວໃຕ້ທ້າທາຍເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນກໍວ່າ ເອີ ຖ່າຍໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກລະ ເອີ ຖ່າຍເຕັມທີ່ ເພິ່ນວ່າ. ກໍເລີຍວ່າ ເອີ ດຽວຊິຖ່າຍຝາກ FC ນີ້ທຸກຄົນ. ພໍເຕັມແລ້ວເພິ່ນກໍອອກມາ ເພິ່ນກໍມາມັດໂລດເນາະ ມາມັດນີ້ ເພິ່ນວ່າ ນີ້ ນີ້ ມັດ. ໂອ້ ມີສອງຄົນເດ້ ຢູ່ອັນທີ່ແບບເບິ່ງອັນນັ້ນເນາະ. ນີ້ເຟືອງກໍຊັດອອກມາ ຊັດອอกມາ ຊັດອອກມານະ. ໂອ້ຍ ຖ້າເດັກນ້ອຍປະເທດລາວເຫັນນີ້ ໂອ້ຍ ຫຸ້ມມາເບິ່ງເດ້ນີ້ທຸກຄົນ. ຖ້າເດັກນ້ອຍປະເທດລາວນີ້ ເພິ່ນກຳລັງຊິແລ້ວເນາະ ມາຊິກໍຊິພາທຸກຄົນກັບອອກໄປແຖວພູ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເບິ່ງເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ກໍຜູ້ເພິ່ນກ່ຽວໄກໆ ກໍເລີຍຍ່າງມາຫາຍາຍເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊິອອກຈາກທົ່ງນາ ຊິເມືອບ້ານແລ້ວທຸກຄົນ ຢູ່ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່งນາ ຕາມບັນຍາກາດ ອອກມາກໍຊິມາເບິ່ງຍາຍເພິ່ນຢູ່ຖຽງນາ ວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນຂຸດຈິລໍທຸกคน ນີ້ຂຸດຈິລໍ ມາຂໍຖ່າຍເพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังขุดจิโล เอาจิโลมา เพิ่นกำลังใส่ขี้อยู่ สำหรับคลิปนี้ ชนบทลาวใต้ก็สิขอจบคลิปลงพຽงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องชนบทลาวใต้เด้อ บ๊ายบาย.